แอฟ ทักษอรขอพูดบ้าง หลังหมวดอ๋อโพสต์อธิบายยาวถึงประเด็นรีเทิร์นรักครั้งเก่า เรียกได้ว่าปลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวลือแน่นสุดสำหรับคุณแม่สายสตรองอย่างแอฟ ทักษอรที่มีประเด็นร้อนฉ่าลุ้นรักรีเทิร์นหมวดอ๋อซึ่งแน่นอนว่าคุณแม่แอฟก็ได้ตอบกลับไปแบบนิ่มๆแล้วว่าคิดกับพี่อ๋อเป็นพี่ชายคนหนึ่งจริงๆแต่มันมีคำทิ้งท้ายที่ว่าที่เหลือให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันงานนี้ก็มีแฟนคลับต่างๆได้เชียร์ให้ลมพัดหวนรักครั้งเก่ากันเต็มเลยค่ะเมื่อครั้นฝ่ายชายพี่ชายที่แสนดีของคุณแม่สายสตรองก็ได้โพสต์ให้มันจบๆไปเลยว่าจริงๆแล้วเราเป็นพี่น้องกันและเรื่องของเราไม่มีทางเป็นไปได้อีกแล้วให้แอฟเขาได้เป็นนางฟ้าและอยู่กับนางฟ้าตัวน้อยอย่างน้องปีใหม่มันคือสิ่งที่คู่ควรที่สุดแล้ว งานนี้สื่อไทยได้มีโอกาสเจอคุณแม่หน้าหวานสาวแอฟ ทักษอรจึงได้ถามประเด็นที่เพิ่งเกิดขึ้นหลังฝ่ายชายโพสต์งานนี้เจ้าตัวก็ยิ้มเขินๆพร้อมกับตอบกลับทันทีว่าจริงๆอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปครั้งก่อนเรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กค่ะเพราะมันเหมือนโตมาด้วยกันมากๆและรู้จักกันมาหลายสิบปีแล้วเรียกได้ว่าไม่ว่าจะมีเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องทั่วๆไปก็ตามเราสามารถคุยกันได้ทุกอย่างกับครอบครัวพี่อ๋อค่ะและสิ่งที่พี่อ๋อโพสต์ลงไปนั้นเกิดจากความเป็นห่วงล้วนๆเพราะไม่อยากให้ทางน้องสาวคือแอฟ ทักษอรมีจุดเสี่ยงที่จะเกิดเป็นกระแสข่าวอะไรอีกในต่อๆไปมากกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ